สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามในช่องทาง ของโหรามงคลนะครับ วันนี้อาจารย์จะมานะครับพยากรณ์ดวงชะตานะครับ โดยภาพรวมของดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ ในช่วงนี้ดาวมีการโยกย้ายนะครับ และมีการโคจรนะครับ หยุดนิ่งนะครับ วันนี้อาจารย์นะครับได้นำ ปฏิทินโหราศาสตร์นะครับขึ้นมาเปิดนะครับ วันที่ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ ดวงค่อนข้างดีมากนะครับ ต้องบอกว่าดวงดีมากนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับได้กลุ่มลักษณ์นะครับกลุ่มลักษณ์หรืออยู่ที่ลัคนาของชาวราศีเมถุนนะครับ ก็ในทางโหราศาสตร์เรียกว่ากมุตเกณฑ์นะครับกมุตเกณฑ์เนี่ยดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสบดีมากลุ่มลักษณ์เนี่ยก็หมายถึงเงินของท่านเนี่ย นะครับจะคล่องตัวมากขึ้น ทำธุรกิจค้าขายนะครับ ก็จะมีเงินเข้ามามากขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสบดีที่กลุ่มลักษณ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เป็นปะนะครับ หรือเรียกว่าปะเกษตรนะครับ ก็ทำให้เงินที่เข้ามาเนี่ยนะครับไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ทำให้การเงินของท่านเนี่ยนะครับหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องขึ้นนะครับ มีเงินเข้ามานะครับ จุนเจือรายจ่ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกนะครับ ค่ารถนะครับ หรือว่าค่าส่งบ้านนะครับ ก็ทำให้ มีเกณฑ์การเงินที่เดินหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะครับ อาจารย์จะพูดเสมอนะครับว่าลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัวเองนะครับ เนื่องจากเป็นคนที่พูดเก่งนะครับ พูดเก่งพูดเร็ว และเป็นคนที่ทันคนนะครับ เป็นคนที่ชาญฉลาดนะครับ ราศีเมถุนเนี่ยนะครับ อาจารย์ได้โพสต์นะครับสำหรับท่านที่นะครับดูราศีนะครับ และลัคนาราศีเนี่ยไว้บนหน้า Facebook Fanpage นะครับ ไว้บนหน้า Facebook Fanpage ทุกท่านจะเห็นว่าลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ส่วนในทางโหราศาสตร์สากลเนี่ยนะครับราศีเมถุนจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่า ทำไมดวงชะตาไม่ตรงเลย อาจารย์บอกว่านะครับลัคนาราศีเมถุนดวงดี แต่ทำไมดวงชะตาของท่านไม่ตรงนะครับ หรือว่าไม่แม่นยำเลยท่านต้องเช็คก่อนนะครับว่าท่านเกิดในราศีอะไรนะครับสำหรับราศีและลัคนาราศีเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ราศีก็คือเป็นการบอกคร่าวๆนะครับ บอกหยาบๆนะครับว่าในช่วงที่ท่านเกิดเนี่ยนะครับเกิดในราศีนะครับวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีนั้นนะครับ จะมีความแม่นยำนะครับอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลัคนาราศีเนี่ยจะมีความแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เนี่ย เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับเกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับถ้าไปดูในตามราศีเนี่ยอาจารย์ก็จะอยู่ในราศีกรกฎนะครับวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับถึง สิบหก สิงหาคมนะครับถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะตัดช่วงเวลาเกิดที่ หกโมงเช้านะครับแต่ถ้าไปดูในทางสากลเนี่ยนะครับก็จะอยู่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับก็เป็นราศี กรกฎนะครับอาจารย์ก็เป็นชาวราศีกรกฎนะครับแต่เมื่อผูกลัคนาเนี่ยนะครับเกิดในเวลา สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ น นะครับ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกาเนี่ยนะครับจังหวัดสระบุรีเมื่อเรามาดูก็ปรากฏว่าผูกลัคนามานะครับผูกลัคนามา เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับ เมื่ออาจารย์มาตั้งดวงเนี่ยนะครับผูกเป็นดวงชะตาเนี่ยปรากฏว่านะครับ ก็ไม่ตรงเลยในกับ ราศีกรกฎนะครับเพราะราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นช่วงที่ นิสัยอาจารย์นะครับโดยภาพรวมเท่านั้นนะครับแต่เมื่อเรามาพยากรณ์เนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยตามวันเดือนปีเวลาเกิดเนี่ยนะครับจะไม่มีความตรงและไม่มีความแม่นยำเลยนะครับจะมีความแม่นยำเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านรู้แล้วว่าท่านเกิดในลัคนาราศีอะไรเนี่ยอาจารย์พูดนะครับในในเพจนะครับในเพจของอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามหรือว่าเวลาอาจารย์พูดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะพูดคำว่าราศีหรือลัคนาราศีเนี่ยขอให้ท่านดูลัคนาราศีเป็นหลักนะครับท่านไม่ต้องสนใจคำว่าราศีนะครับเพราะว่าเวลาโพสต์ลงเพจเนี่ยนะครับเราต้องใช้ คำนิยามทางสากลว่าช่วงลัคนาราศีเนี่ยนะครับช่วงราศีเนี่ยวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับภาพที่อาจารย์โพสต์ลงไปเนี่ยนะครับว่าลัคนาราศีเนี่ยนะครับวันที่เท่าไหร่ ภาพนี้ก็นะครับมีความใกล้เคียงนะครับแต่ไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะครับมีความคาดเคลื่อนนะครับมีความคาดเคลื่อนสำหรับท่านที่อยากรู้เนี่ยนะครับให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับพิมพ์ว่าอะไรก็ได้ตอนนี้อาจารย์เปิดระบบนะครับเปิดระบบตอบคำถามอัตโนมัติเอาไว้นะครับเพื่อจะดึงท่านเข้าไปสู่อีกระบบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเช็ควันเดือนปีเวลาเกิดนะครับเพื่อที่จะเช็คลัคนาราศีของท่านนะครับเพื่อที่จะเช็คชื่อของท่านนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอาจารย์เช็คให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านจะได้รู้ลัคนาราศีนะครับเวลาดูดวงนะครับเห็นไหมว่าหลังจากที่นะครับ อาจารย์เนี่ยผูกดวงมานะครับก็จะรู้ว่าเราเกิดในราศีอะไรนะครับราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎ แต่เป็นลัคนาราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเราดูดวงเราก็จะดูที่ลัคนาราศี เป็นหลักนะครับโดยที่ภพบอกเรื่องราวดาวบอกเหตุนะครับในหนึ่งราศีเนี่ยก็จะมีสามสิบ องศานะครับใน ก็จะแบ่งเป็นสามตียางเก้านวางนะครับก็แบ่งออกไปบางบางท่าน เนี่ยนะครับท่านที่มาดูดวงอาจารย์อาจารย์ก็จะเจาะนะครับในเรื่องของตียางนวางให้ตียางคืออะไรนะครับเปรียบเสมือนว่านะครับอาจารย์เกิดที่จังหวัดสระบุรีนะครับเปรียบเสมือนราศีพิจิกนะครับตียางก็เปรียบเสมือนอำเภอนะครับนวางก็เปรียบเสมือน ตำบลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูในรายละเอียดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยนะครับเป็นเป็นอย่างไรนะครับดวงชะตาของท่านเกิดในราศีอะไรนะครับ เช่นเกิดในราศีพิจิกดวงของท่านทำธุรกิจอะไรจะประสบความสำเร็จนะครับทำธุรกิจช่วงไหนจะประสบความสำเร็จโดยภาพรวมแล้วคนที่จะรวยเนี่ยนะครับคนที่จะรวยดาวเนี่ยอาจารย์ดูหลายองค์ประกอบนะครับอาจารย์จะพูดพูดคร่าวๆคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับทายยศเกียรติศักดิ์ศรีนะครับมีคำกรยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์รูปจริตทายจันทร์นะครับกล้าแข็งขยันทายอังคารนะครับ เจรจาอ่อนหวานทายพุธนะครับปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะครับกิเลสสมบัตินะครับทายศุกร์เนี่ยโทษทุกข์ให้ทายเสาร์มัวเมาให้ทายราหูนะครับแล้วก็ เพศภัยเนี่ยให้ทายดาวมฤตยูนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาพยากรณ์เนี่ยนะครับเข้ามาดูดวงชะตาอาจารย์ก็จะวิเคราะห์ให้ทุกคนว่าท่านทำอาชีพอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จโดยโดยพื้นรวมก็จะดูนะครับดาวเนี่ยมีตำแหน่งอะไรราชาโชคนะครับปะนิดนะครับนิดนี่คือดวงชะตาต้อยต่ำนะครับตก ดาวแต่ว่านิดเนี่ยบางคนก็เป็นนิดจะพังคะราชาโยคหมายความว่าในช่วงต้นๆของชีวิตเนี่ยนะครับอาจจะประสบปัญหาหนักนะครับอาจจะประสบปัญหามากมายนะครับ แต่เมื่อผ่านช่วงชีวิตไปเนี่ยผ่านช่วงชีวิตไปวัยหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะครับดูถูกกันไม่ได้พบบอกเรื่องราวดาวบอกเหตุมณตนไม่อาจสู้ลิขิตฟ้านะครับคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์มองว่าลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับดวงชะตาของท่านเนี่ยดีเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับกลุ่มลัคนาเป็นกมุตเกณฑ์นะครับเมื่อเป็นกมุตเกณฑ์เนี่ยก็แปลว่าท่านเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะครับจากผู้ใหญ่นะครับลูกค้าเก่าๆจะกลับมานะครับการเงินของท่านเนี่ยจะคล่องตัวมากขึ้นนะครับการเงินของท่านเนี่ยนะครับจะขยับขยายจะเห็นช่องทางเห็นโอกาสมากขึ้นท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องนะครับใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเพราะท่านเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ขอให้โฟกัสนะครับโฟกัสงานที่ทำเนี่ยไปข้างหน้าว่าท่านจะทำอะไรกันแน่นะครับอย่าทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับอาจารย์อยากให้โฟกัสเพราะท่านเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะครับสำหรับลัคนาราศีที่สองเนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามองว่านะครับเป็นราศีที่ค่อนข้างดีมากนะครับก็คือดาว มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นสี่แก่ลัคนาก็คือชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีน เมื่ออาจารย์พูดอย่างนี้ว่าชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะครับคนทุกท่านที่เข้ามาก็อาจจะไม่เหมือนกันถูกต้องครับราศีกับลัคนาราศีไม่เหมือนกันนะครับบางคนเกิดในราศีมีนท่านจะดูราศีมีนท่านก็ดูได้นะครับแต่อาจารย์ไม่อยากให้ดูนะครับตามช่วง นะครับที่เวลาเกิดนะว่าว่าท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อาจารย์อยากให้ท่านนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยใช้คำว่าลัคนาราศีเป็นหลักนะครับเมื่อพูดถึง ราศีมีนเนี่ยก็ให้นึกถึงลัคนาราศีของตัวเองนะครับสำหรับ ในช่องทางอื่นๆเนี่ยนะครับเขาจะพูดถึงราศีเป็นหลักจะไม่พูดถึงลัคนาราศีเพราะว่าด้วยหนึ่งแหละความเป็นมหาชนความเป็นมวลชนนะครับและไม่อยากที่จะมีความยุ่งยากนะครับก็เลยพูดถึงราศีเป็นหลักแต่โดยรวมแล้วพื้นดวงเนี่ยนะครับท่านต้องดูลัคนาราศีผูกดวงชะตานะครับเวลาตกฟากท่านจะมีความแม่นยำและรู้ดวงตัวเองนะครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยหรือลัคนาราศีมีนในตอนนี้นะครับดาวดาวของท่านเนี่ยนะครับราศีมีนเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นปฐมเกณฑ์นะครับมีคำกล่าวที่ว่าจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามเจริญลักษณ์นะครับ ชาติใดได้ดั่งพ้อง นะครับยศนั้นนาพันนะครับหมายความว่า ในลัคนาราศีใดก็ตามเนี่ยนะครับที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นสี่นะครับหรือว่ามีดาวศุกร์เนี่ยเป็นสามนะครับหรือมีดาวจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาเนี่ยนะครับแปลว่าในช่วงนี้จะมีงานเข้ามามีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะครับมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือท่านมีคนเข้ามาเสนอช่องทางการทำงานใหม่ๆให้ท่านนะครับสำหรับราศีมีนเนี่ยอาจารย์มองว่าในช่วงนี้นะครับดีมากๆนะครับราศีมีนจะอยู่ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับให้ให้รีบเก็บเงินให้รีบวางแผนนะครับเพราะชาวราศีมีนเนี่ยนะครับหลังจาก วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะครับจะมาทับลัคนาของท่านนะครับอาจจะต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายงานที่ทำย้ายสาขานะครับจะเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับจะเกิด มีคำกรนะครับของตำราโบราณเนี่ยนะครับบอกว่าว่าไว้ว่าเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีเป็นคำกล่าวโบราณนะครับทั้งนี้ต้องดูดาวประจำตัวของท่านด้วยนะครับว่า คำโบราณเนี่ยนะครับเป็นไปได้ไปได้มากน้อยเพียงไรเพราะดาวแต่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับพบบอกเรื่องราวดาวบอกเหตุก็ต้องดูองค์ประกอบดาวดวงอื่นด้วยนะครับหลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยดาวเสาร์จะโคจร มาทับลัคนานะครับแต่ว่าถึงท่านจะเดือดร้อนเนี่ยราศีมีนเนี่ยแต่มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือครับเพราะมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นสี่แก่ลัคนานะครับทำมุมดีกับดวงชะตานะครับเป็นจตุโกณกับดวงชะตามีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ใหญ่ทางบ้านให้ความช่วยเหลือหยิบยื่นหยิบโอกาสนะครับเปิดช่องทางใหม่ๆให้ท่านได้เข้าไปนะครับให้ท่านได้เข้าไปตัดสินใจในชีวิตครั้งใหญ่นะครับเช่นอาจจะเปลี่ยน อาชีพนะครับอาจจะเปลี่ยนที่อยู่โยกย้ายจังหวัดนะครับหรือว่า อาจจะเปลี่ยนแปลงบ้านนะครับหรือว่ามีการตัดสินใจใหญ่ๆในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นผลดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับสำหรับราศีที่ที่สามเนี่ยที่อาจารย์จะพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นราศีหนึ่งที่ อาจารย์บอกว่าคนที่เกิดในราศีเนี้ยนะครับเป็นคนที่เก่ง นะครับเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ ไอ ที นะครับท่านที่เกิดใน ลัคนาราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยนะครับมีดาวราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวดาวราหูเนี่ยนะครับมีบทบาทในในหลายอย่างมีในหลายหน้าที่นะครับดาวราหูเนี่ยอาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ย ราศีที่สามที่อาจารย์จะพูดถึงเนี่ย เท่าที่อาจารย์เจอมานะครับคนที่ทำงานในตำแหน่งผู้พิพากษาหรืออัยการเนี่ย จะเป็นคนราศีกุมนะครับมากจำนวนมากคนที่มีบทบาทในทางกฎหมายเนี่ยนะครับเป็นคนที่เกิดในราศีกุมเป็นจำนวนมากเพราะว่าดาวราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมาอบายมุขนะครับถ้ารูปดวงเนี่ยดีนะครับรูปดวงองค์ประกอบดีเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ฉลาด ทันคนหลักแหลมมากๆนะครับแต่ถ้ารูปดวงไม่ดีเนี่ยนะครับท่านก็จะทำเรื่องที่ผิดได้ง่ายแต่โดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดในราศีกุมเนี่ยตอนนี้นะครับจนถึง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวเสาร์เนี่ยนะครับทับ ทับลัคนานะครับเป็นนละเกณฑ์นะครับนละสุริยะเลื้องรังสีโสละชีวมีนะครับถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ชาติใดได้อย่างพ้อง ยศนั้นนาพันนะครับคือมีดาวดวงใดดวงหนึ่งนะครับกลุ่มลัคนาดาวอาทิตย์นะครับคือนละ สุริยะคือดาวอาทิตย์นะครับ เลื้องรังสีโสละคือดาวเสาร์นะครับชีวะชีวะชีโวนะครับชีวะคือ ดาวพฤหัสบดีนะครับดาวดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยนะครับกลุ่มลัคนานะครับก็แปลว่านะครับท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับท่านที่เกิดในนะครับลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย นะครับสำหรับอาจารย์นะครับก็ออกมาพูดเนี่ยนะครับว่า ราศีไหนดวงดีในช่วงนี้โดยสรุปก็คือเมถุนมีนราศีกุมนะครับในจนถึง เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเนี่ยถามว่าดูดวงแล้วได้อะไรนะครับดูดวงแล้วได้อะไรการดูดวงเนี่ยนะครับเป็นการทำนายดวงชะตาโดยใช้หลักนะครับหลักโหราศาสตร์ก็คือนะครับหลักดวงดาวบนท้องฟ้าที่ท่านเกิดเนี่ยนะครับเพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าท่านเนี่ยนะครับมีดวงชะตาเป็นเช่นไรนะครับมีดวงชะตาที่ทำอาชีพอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จแล้วท่านจะประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ในบั้นปลายท่านจะเป็นอย่างไรนะครับบางคนในช่วงต้นชีวิตเนี่ยนะครับมีเงินเป็นร้อยล้านนะครับ แต่บั้นปลายตกต่ำก็มีนะครับบางคนในช่วงต้นชีวิตเนี่ยลำบากมากแต่บั้นปลายเนี่ยสบายมากนะครับเพราะในช่วงต้นของชีวิตเนี่ยนะครับดาวเนี่ยเราจะดูราศีจักรเป็นหลักนะครับแต่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยนะครับเราจะดูในนวางจักรนะครับสำหรับ สำหรับนะครับวิธีที่ทำให้ดวงชะตาของท่านดีขึ้นเนี่ยนะครับคือหนึ่งเนี่ยนะครับท่านต้องรู้ดวงชะตาของท่านเองนะครับดวงเนี่ยการดูดวงเนี่ยนะครับเป็นแผนที่ของชีวิตนะครับทำให้ท่านรู้ว่าอนาคตของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรทำให้มีการวางแผนล่วงหน้าไม่เพียงพำนะครับบางคนมีเงินเป็นร้อยล้านนะครับแต่ในชีวิตบั้นปลายเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะครับบางคนในช่วงต้นของชีวิตเนี่ยลำบากมากนะครับแต่ในบั้นปลายเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จมีเงินเป็นร้อยล้านนะครับมีเงินเป็นพันล้านนะครับก็เรื่องของการดูดวงชะตาการวางแผนชะตาชีวิตเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องของการกระทำนะครับการกระทำเนี่ยนะครับให้ท่านทำแต่ความดีนะครับและหมั่นทำบุญสะสมบุญบ่อยๆนะครับเมื่อท่านทำดีท่านก็จะได้ดีนะครับเมื่อท่านทำดีท่านก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือท่านนะครับเรื่องที่สามนะครับคือชื่อนะครับชื่อของท่านเนี่ย มีส่วนสำคัญมากนะครับศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ในการตั้งชื่อนะครับมีหลายศาสตร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขศาสตร์ อายตนะทักษะปกรณ์นะครับหรือศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยที่ขาดไม่ได้คือศาสตร์ตุ๊กตาไขนามนะครับศาสตร์ทุกศาสตร์เนี่ยนะครับที่อาจารย์ตั้งชื่อเนี่ยต้องวิเคราะห์นะครับโดยผ่านหลักของ ตุ๊กตาไขนามนะครับจะทำให้ชื่อของท่านเนี่ยอยู่ที่ไหล่ที่หัวนะครับชื่อของท่านนะครับจะไม่มีวันตกต่ำนะครับจะมีชีวิตที่ดีนะครับในจนถึงบั้นปลายชีวิตนะครับท่าน จึงอาจารย์จึงให้ความสำคัญกับเรื่องชื่อมากนะครับเรื่องที่สามเนี่ยนะครับ คือเรื่องของเรื่องที่สี่นะครับคือเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับการ วิเคราะห์ฮวงจุ้ยหรือการจัดวางฮวงจุ้ยเนี่ยองค์ประกอบในบ้านของท่านเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญมากนะครับโดยหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยนะครับฝั่งขวามือเนี่ยนะครับฝั่งขวามือคือฝั่งมังกรเขียวนะครับฝั่งซ้ายมือคือฝั่งเสือขาวนะครับฝั่งด้านในเนี่ยนะครับคือฝั่งคือคือทิศเต่าดำนะครับด้านหน้าคือหงแดงนะครับสำหรับการจัดเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยนะครับหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยมังกรเขียวเนี่ยนะครับควรจะมีการเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของน้ำนะครับหรือมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวจะทำให้คนที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับหาเงินเข้าบ้านได้ เป็นอย่างดีนะครับส่วนทิศหลังบ้านเนี่ยควรทึบนะครับควรทึบหรือลักษณะเป็นภูเขาเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยมีความมั่นคงมากนะครับโดยโดยสี่ สี่เสาหลักนี้นะครับจะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยนะครับจะทำให้ชีวิตของท่านไม่มีวันตกต่ำนะครับเมื่อท่านรู้ดวงตัวเองท่านก็นำมาใช้ในการวางแผนชีวิตนะครับจะทำให้ ดวงชะตาของท่านเนี่ยนะครับมีความยั่งยืนนะครับและมี มีความประสบความสำเร็จนะครับจนถึงบั้นปลายชีวิตมากขึ้นนะครับสำหรับท่านที่อยากรู้ดวงชะตาของตัวเองนะครับว่าเกิดในลัคนาราศีอะไรเนี่ยนะครับให้พิมพ์ ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ในเพจของโหรามงคลนะครับจะมีระบบตอบคำถามอัตโนมัติเนี่ยตอบคำถามท่านเพื่อดึงเข้าไปสู่ห้องนะครับอีกห้องหนึ่งเพื่อที่อาจารย์นะครับจะเช็คลัคนาราศีของท่านให้นะครับและจะเช็คชื่อของท่านให้นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะเช็คชื่อของท่านให้นะครับให้ท่านพิมพ์นะครับว่าต้องการรู้ลัคนาราศีนะครับ หรือต้องการเช็คชื่อนามสกุลนะครับให้ท่านพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับการที่อาจารย์ออกมาพูดเนี่ยในเรื่องของดวงดาวเนี่ยนะครับดวงดาวเนี่ยมีการย้ายราศีทุกวันนะครับดาวจันทร์เนี่ยย้ายสองวันครึ่งนะครับดาวดาวอังคารเนี่ยสี่สิบห้าวันนะครับดาวดาวศุกร์เนี่ยยี่สิบแปดวันเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากสองวันครึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับภาพรวมนะครับในวงกว้างเนี่ยเช่นอาจารย์บอกว่าราศีนี้นะครับเช่นราศีเมษในปีนี้ดีนะครับราศีพฤษภในปีนี้ดีในวงกว้างเนี่ยอาจารย์ก็จะมองไว้ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาคมนะครับภาพรวมช่วงดีมากกว่าช่วงไม่ดีก็จะทำนายว่าดีนะครับแต่ในช่วงนะครับในช่วงสองวันครึ่งจนถึงสามสิบวันหรือหกสิบวันเนี่ยนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับของดวงดาวดวงอื่นๆก็จะส่งผลในเรื่องของดวงชะตาของท่านนะครับก็จะออกมาพูดนะครับจะออกมาบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับเพราะเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากยากแก่การทำความเข้าใจนะครับอาจารย์ศึกษามาหลายสิบปีนะครับนี่ก็เป็นดวงในนวังจักรนะครับที่ทีมงานอาจารย์ได้ทำขึ้นนะครับสำหรับท่านที่อยากได้นะครับไปใช้งานก็ยินดีที่จะแจกให้นำไปใช้งานนะครับอ่าเนี่ยนะครับว่าเป็นรูปจากราศีนะครับเป็นดวงกำเนิดของแต่ละท่านนะครับมีความที่แม่นยำและลึกซึ้งมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับขอจบการพยากรณ์ดวงชะตานะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
你很坏的人。